คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบแจ็คบอลทูเดย์ไลฟ์นะครับในฟุตบอลประจำวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่โปรแกรมฟุตบอลต่างประเทศอยู่นะครับวันนี้นะครับจะมีรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเตะกันอีกหลายคู่เลยทีเดียวแล้วจะมียูโรป้านะครับหลุดมาเตะ1ทีมเป็นคู่ระหว่าง เฟเนร์บาห์เช่นะครับพบกับแอตเลติโกบิลเบาส่วนทีมอื่นๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงมาให้ทุกคนนะครับได้รับฟังบทวิเคราะห์นะครับสำหรับที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับให้เพื่อนทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไลฟ์กันด้วยนะครับส่วนคู่อื่นนะครับถ้าอยากรับฟังมากกว่าในคลิปนี้นะครับก็สามารถกดเข้ามารับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์บอลทูเดย์หรือ @jd911 นะครับเข้ามารับฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับ2ตัวหน้าช่องนะครับคู่แรกเนี่ยเราจะไปในศึกยูโรป้าลีกกันก่อนซึ่งยูโรป้าลีกนะครับวันนี้หลุดมาแข่งกัน1คู่เป็นคู่ระหว่างเฟเนร์บาห์เช่กับแอตเลติโกบิลเบาต้องเรียกได้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยกำลังทำผลงานในลีกและก็ผลงานในศึกยูโรป้าลีกนะครับได้ดีทั้ง2ทีมเลยเพราะว่าอย่างแอตเลติโกบิลเบานะครับผลงานในลีกเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มสวยหรูเลยครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในสถิติ5นัดหลังสุดแล้วก็ในศึกยูโรป้าลีกก็ชนะมารัวๆทุกนัดเลยส่วนเฟเนร์บาห์เช่เนี่ยก็เช่นกันนะครับก็ผลงานในยูโรป้าลีกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็ชนะมารัวๆเช่นกันส่วนผลงานในลีกนะครับก็5นัดหลังสุดนะเพิ่งแพ้มานัดเดียวเองแพ้มานัดล่าสุดนะครับส่วนวันนี้นะครับเป็นเฟเนร์บาห์เช่นะครับเล่นในบ้านเรทราคาเนี่ยเฟเนร์บาห์เช่เป็นต่อแอตเลติโกบิลเบาปอผมมองว่า ในเมื่อเรทออกมาแบบนี้นะครับว่าฟุตบอลคู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฟุตบอล3หน้ามีโอกาสแพ้ชนะเสมอได้ทั้งคู่ เฟเนร์บาห์เช่นะครับได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านแต่ผลงานเนี่ยต้องบอกด้วยว่าแอตเลติโกบิลเบาเนี่ยปีนี้ร้อนแรงฟอร์มฮอตเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นทั้งในลีกและในศึกฟุตบอลด้วยวันนี้ผมมองว่ามุมไหนมุมไหนนะครับแอตเลติโกบิลเบาเนี่ยไม่น่าจะออกมาพ่ายแพ้ อย่างแย่นะครับโอกาสที่จะเสมอเนี่ยมีสูงมากเพราะว่าบอลคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเล่นกันแบบระวังตัวเพราะว่าตอนนี้ครับผมมองว่าทั้งสองทีมนะครับในศึกในการยูโรป้าลีกเนี่ยน่าจะเข้ารอบทั้ง2ทีมแล้วบวกกับวันนี้เฟเนร์บาห์เช่เนี่ยมีดีแค่เล่นในบ้านมีเสียงแรงเชียร์เท่านั้นเองผมมองว่าคู่นี้นะครับการจบเสมอเนี่ยจะเป็นผลดีต่อทั้ง2ทีมแล้วก็ไม่แน่นะครับแอตเลติโกบิลเบาเนี่ยมีทีเด็ดทีกัดในการทำสกอร์ด้วยผมมองว่าการจะทำสถิติให้ชนะรวดต่อเนื่องเนี่ยมีโอกาสที่เป็นฝั่งแอตเลติโกบิลเบานะครับจะสามารถบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับเฟเนร์บาห์เช่วันนี้นะครับบอกได้เลยว่าอยู่เฟเนร์บาห์เช่นะครับมีโอกาสได้กินแน่นอนครับทั้ง2ทางเลยไม่ว่าจะกินหูหนึ่งหรือจะกินเต็มนะครับมีโอกาสมากกว่าไปที่แอตเลติโกบิลเบานะครับสำหรับในรายการยูโรป้าลีก ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้เนี่ยมีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้บาร์เซโลนาดอร์ทมุนด์เนี่ยแต่วันนี้นะครับเราจะมาหยิบยกคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจาก เยอรมันนะครับพบกับบาร์เซโลนาซึ่งวันนี้นะครับ rate ราคาต่อรองเนี่ยเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมาต่อปอปาตากลมซึ่งผมมองว่าผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่สุดดีนะครับผลงานดีแต่ยังดีไม่สุดก็ยังมีวนลูปเสมอชนะสลับแพ้กันไปบ้างทั้ง2ทีมทั้ง2รายการด้วยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลในลีกซึ่งผลงานทั้ง2ทีมต้องเรียกได้ว่า ถ้านับผลงานในลีกและในฟุตบอลด้วยนะครับเรียกว่าคงเส้นคงวาทั้งคู่เรียกได้ว่าสลับแพ้สลับชนะเสมอแต่ในเรื่องเกรดนักเตะเนี่ยต้องบอกเลยวันนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บ ค้างเยอะเหลือเกินส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยก็มีผู้เล่นบาดเจ็บแต่ตัวหลักๆนะไม่ว่าจะเป็นโรลอฟวันนิกกี้เนาะรามินยามานเนี่ยก็พร้อมที่จะลงในเกมนี้ผมมองว่าบาร์เซโลนานะครับน่าจะมีโอกาสบุกเข้ามายัดเยียดความปราชัยให้กับดอร์ทมุนด์ได้1-0เพราะว่าบาร์เซโลนานะครับประสบการณ์ในฟุตบอลถ้วยเนี่ยเชื่อได้เสมอ เราจะสังเกตว่า10ฤดูกาลหลังเนี่ยหรือย้อนไป10ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยครับมักจะทำผลงานได้ดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมมองว่าประสบการณ์ในตรงนี้ครับในการลุยฟุตบอลยุโรปนะครับบาร์เซโลนานะครับจะสามารถเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้แม้ว่า rate วันนี้นะครับออกมาเป็นทีเวียนจะต่อแค่ครึ่งลูกเรามองแค่ว่าบาร์เซโลนาจะชนะก็เพียงพอแล้วไม่ว่าชนะ 1-0 หรือ 2-0 เนี่ยก็สามารถสร้างความประทับใจให้แล้วนะครับสำหรับ1ตัวชัวร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมชี้ไปที่บาร์เซโลนาส่วนคู่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือคู่ทีมอื่นๆนะครับที่ทุกคนอยากได้รับฟังบทวิเคราะห์นะครับกดเข้ามาในครอบครัวเรากันนะครับสามารถขอบทวิเคราะห์เพิ่มเติมหรือจะอยากได้เจาะลงลึกกว่านี้ข้อมูลลึกๆว่าตัวนักเตะตัวไหนบาดเจ็บบ้างผลงานทั้งสองทีม head to head อะไรยังไงนะครับที่ทุกคนน่ะไม่สามารถหาข้อมูลได้สามารถกดมาได้เลยครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์ไลฟ์ครับเดี๋ยวแจ็คบอลทูเดย์ไลฟ์นะครับจะเอาข้อมูลเนี่ยนำเสนอให้ทุกท่านเรียกได้ว่าเข้าอยู่ในครอบครัวแล้วนะครับไม่ได้มีแค่ตัวคัดฟุตบอลเน้นๆให้นะครับยังมีข้อมูลเนี่ยให้ทุกคนนะครับได้นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้2ตัวชัวร์น่าชอบครับยกไปที่ คู่แรกฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับแอตเลติโกบิลเบาคู่ที่2นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยกให้กับบาร์เซโลนามีดีแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลทูเดย์ไลฟ์